ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย เสน่ห์มาแล้วบ่ได้เข้าป่ามื้อนี้พี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าน อยู่ในสวนสมุนไพรเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอามาปลูกไว้ เป็นน้ำพี่น้ำน้องละคอมาปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์ เพื่อบ่ให้มันสูญพันธุ์พี่น้องเอ้ย ว่านยางตาเสน่ห์มาเบิ่งว่าน ข้างหลังนี่พี่น้อง นี่คือว่านหอมแดงพี่น้องมาเบิ่งสรรพคุณเพิ่นพี่น้อง ว่าว่านหอมแดงมันเป็นจังไดพี่น้องมาเบิ่งนะ ครับผมนี่ว่านหอมแดงครับผม ว่านหอมแดงใบเพิ่นนี่คล้ายๆเลยกับใบเตยเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะแบบกับใบเตยเลยพี่น้องเอ้ย ไผเห็นไผ โหจักหามาปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อหยัง อาเสน่ห์มันมีประโยชน์หยังอยู่บ่ ครับผมมีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เช่นว่านนี่มันเป็นว่านมงคลพี่น้องว่านของคนโบราณ ว่านมงคลว่านคงกระพันชาตรีเด้อพี่น้องเด้อ คือคนโบราณเพิ่นไปเที่ยวการเที่ยวงานเพิ่นสิถือว่านนี่แหละไปพี่น้อง เพื่อกิน แล้วป้องกันศัตรูมาทำร้ายพี่น้องตีลั่นฟันแทงบ่เข้าพี่น้อง เป็นความเชื่อของคนโบราณเด้อพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล ว่าสิเท็จจริงประการใดท่านกา วิจารณญาณเอาพี่น้องว่ามันสิแม่นอีหลีหรือบ่แม่นอันนี้ผมกามาไทยปันพี่ปันน้องเบิ่งซื้อดอกครับผม ว่าว่านนี้ยังบ่สูญพันธุ์ครับผมพี่น้องเก็บมาไว้ปลูก เพื่อให้ลูกให้หลานได้เบิ่งว่าเป็นว่านมงคลว่านคงกระพันชาตรีของคนโบราณพี่น้อง มีประโยชน์หลายอย่างพี่น้องเลยเช่น อัน ว่านมงคลคงกระพันชาตรีเป็นแก้หวัดได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ป้องกันหวัดได้อย่างดีพี่น้องบำรุงเลือด บำรุงกำลังท่านชายได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาส่วนใดของเพิ่นไปบำรุงร่างกายท่านชายพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง คือเอาส่วนหัวของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องมาต้มกิน บำรุงกำลังท่านชายให้กินพิษพี่น้องแก้กินพิษได้ดีพี่น้องเอ้ย อันช่วยขับลมในกระเพาะเด้อพี่น้องเด้อช่วยกรดไหลย้อนพี่น้อง มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องประโยชน์ของเพิ่น เช่นแก้ภูมิแพ้ได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ แก้ภูมิแพ้ได้อย่างดีพี่น้องว่านตัวนี้ ถ้าคนเพิ่นมีแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเป็นว่านคงกระพันชาตรี บำรุงกำลังท่านชายพี่น้องเด้อ ให้ท่านจื้อให้ท่านจำเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อว่านตัวนี้ เบิ่งหัวมันพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งหัวมันพี่น้องเดี๋ยวเด้อขอโทษขออภัยพี่น้อง ครับผมนี่แหละครับผมหัวของเพิ่นโคคอม ว่านหอมแดงพี่น้อง เอาไส้กินบำรุงร่างกายท่านชายพี่น้อง ให้ท่านต้มเด้อพี่น้องเด้อกินเป็นประจำ ร่างกายของท่านสิค่อยฟื้นฟูคืนมากำลังบังชาดีขึ้นพี่น้อง เน้นว่าให้กินเป็นประจำประมาณจักอาทิตย์กว่าๆร่างกายท่านสิดีขึ้น ลักษณะของเพิ่นหัวของเพิ่นก็คล้ายเดียวกับหอมแดงบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่สรรพคุณเพิ่นสิดีกว่าหอมแดงพี่น้องซอยบำรุงร่างกาย ป้องกันหวัด ซอยขับลมในกระเพาะ กรดไหลย้อนพี่น้องต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ แถมยังเอามาปลูกไว้เป็นว่านมงคล เอามาซอยคุ้มกันเฮือนคุ้มกันซานบ่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาหาในเฮือนในซานเฮาพี่น้องเพิ่นสิปกป้อง เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาในเฮือนในซานเฮา แถมยังสิเป็นสมุนไพรอีก บำรุงร่างกายท่านชาย คือผมเบ้าหั่นล่ะป้องกันหวัดขับลม คงกระพันชาตรีเพิ่นย่ำกินแล้วมันสิอยู่ ยงคงกระพันหนังเหนียว เป็นความเชื่อของคนโบราณเนาะพี่น้องเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นั้นไผบ่เชื่อกะ บ่ว่ากันพี่น้อง ผมก็เล่าปันพี่ปันน้องฟังได้สำนี้แหละพี่น้องอันนี้คือว่านหอมแดง เอาคลิปนี้ก็ขอจบด้วยครับเด้อขอขอบคุณขอบคุณครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อแล้วก็ฝากช่องน้องใหม่นำครับผม ช่องบัวหลวงมาแล้วครับผม ฝากหน่อยนะครับเด้อเอาขอบคุณครับผม